สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้มาติดตามเพื่อนบ้านให้ เอฟ ซี วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์โชคมีทีเด็ดฝาก เอฟ ซี ปู่ขาวยายชีตรงนี้นะคะได้เลขอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เมื่อสักครู่อาจารย์โชคบอกว่าต้องจุดธูปแล้วก็เรียกปู่ขาวยายชีนะคะแล้วก็บอกว่าวันนี้จะมาขอ เพื่อนบ้าน เอฟ ซี คนมีฝันอันนี้ก็เป็นยังไงนะคะก็
ไปรอนี่ก่อนนะค่อยเก็บเนาะ
เลขธูปเมื่อกี้จุดได้แล้ว จุดได้แล้วค่ะ
งานต่ออาจารย์พูด
กำลังกินอยู่
อืม
ขอบคุณด้วยท่านอาจารย์ ครับผม ไม่มีอะไรในจิตในใจเลย
หก ศูนย์หนึ่งจางๆแต่ว่าหกศูนย์หนึ่งชัดมากค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็เห็นเลขตรงเสาห้าศูนย์ เห็นเลขตรงเสาห้าศูนย์
ก็จะนิ่งจะนิ่งไหม
วันก่อนนะคะอาจารย์โชคมาทำพิธีนะคะสวดถอนจอมปลวกในบ้านของเจ๊ปูที่ทำขันน้ำมนต์ได้ห้าหนึ่งตรงๆเลยค่ะตอนนี้เจ๊ปูเขาบอกว่า หลังจากที่ได้ทำพิธีถอนจอมปลวกแล้วก็ขอโชคลาภกับปู่ ขอให้ได้โชคงวดนี้นะคะวันนี้ขอเพื่อนบ้านเพราะว่าอาจารย์โชคบอกว่าเมื่อกี้ ปู่ขาวยายชีมากระซิบบอกอาจารย์โชคค่ะ ปู่ขาวยายชีนะคะมาอยู่ตรงนี้ก็ร้อยกว่าปีแล้วปกติแล้วนะคะเจ๊ปูบอกว่า ช่วงดึกๆนะคะถ้าออกมานอกบ้านก็จะเห็นปู่ถือไม้เท้านะคะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่ว่าตรงนี้ก็เห็นเขาเล่าให้ฟังว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอยู่ตรงนี้นานแล้ว เจ๊ปูเป็นคนสัมผัสได้นะคะแล้วก็ให้อาจารย์โชคมาขอเลขเด็ด ให้กับเจ๊ปูแล้วก็ เอฟ ซี เมื่อครู่ยังลุ้นเลยนะคะว่าขอให้ออกตรงกับเลขที่บ้านหนึ่งเก้า แต่มีลุ้นค่ะเลขธูปออกหกศูนย์หนึ่ง น่าจะเป็นไปได้ที่จะบอกเก้าหนึ่งก็ได้ค่ะ เอฟ ซี หรือว่าศูนย์หนึ่ง หกหนึ่งเก้าหนึ่ง แล้วก็มาลุ้นตัวเลขของอาจารย์โชคนะคะที่บอกว่าปู่ขาวกระซิบข้างหูเมื่อกี้สองสองแปดหนึ่งสอง สองสองแปดหนึ่งสองค่ะก็รอลุ้นนะคะเพื่อนบ้านเย็นนี้เจ๊ปูบอกว่าขอโชคกับปู่ขาวยายชีค่ะติดตามคนมีฝันเลขเด็ดบอกต่อวันนี้แอดจะไปติดตามกระดูกผีไฮโบราณกับอาจารย์โชคตอนนี้นะคะ เอฟ ซี เพราะว่า อาจารย์โชคนะคะสามารถที่จะสื่อวิญญาณได้แต่ว่า ไม่ได้เป็น อาจารย์ใบ้หวยนะคะแต่ก็สามารถสื่อได้เราก็เลย ให้อาจารย์นะคะมาสื่อตัวเลขขอเลขกับเจ้าที่ ตอนนี้ก็จะติดตามต่อไปที่ปุกกระดูกผีไฮโบราณค่ะ เอฟ ซี